สวัสดีค่ะ ทันข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News กับดิฉันปาจรีย์ สวนสินพงศ์ค่ะ การดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนั้น เป็นภารกิจสำคัญของทุกภาคส่วนในสังคมนะคะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ในฐานะหน่วยงานภาครัฐด้านพลังงาน จึงมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการดูแลความมั่นคงของระบบไฟฟ้าในประเทศ ควบคู่ไปกับการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม จึงทำให้เกิดกิจกรรมดีๆขึ้นในวันต้นไม้ประจำชาติค่ะ
เนื่องในวันต้นไม้ประจำปีของชาติที่ปีนี้ตรงกับวันที่ 6 พฤษภาคม 2563 การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA เป็นอีกหน่วยงานหนึ่งที่ให้ความสำคัญการดูแลสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะการปลูกต้นไม้ จึงได้จัดกิจกรรม PEA 60 ปีปลูกต้นไม้ แบ่งปันลดโลกร้อน สนับสนุนสังคมสีเขียวขึ้นที่สำนักงานใหญ่และส่วนภูมิภาค เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมให้ผู้บริหารพนักงานเห็นความสำคัญของการปลูกต้นไม้ที่จะช่วยทำให้เกิดสภาพแวดล้อมที่ดีและช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมลดการเกิดสภาวะโลกร้อน นายสมพงษ์ ปรีเปรม ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้มอบต้นไม้ประเภทดูดสารพิษจำนวน 660 ต้น โดยมีนายจตุรงค์ สุขเสน รองผู้ว่าการกิจการสังคมและสิ่งแวดล้อมในฐานะเป็นสายงานที่รับผิดชอบงาน Green Office รับมอบเพื่อนำไปมอบต่อให้กับผู้บริหารพนักงานที่ปฏิบัติหน้าที่ภายในอาคารต่างๆ เพื่อให้ผู้บริหารพนักงานที่ได้รับมอบต้นไม้นำต้นไม้ที่ได้ไปปลูกภายในสำนักงานบ้านพักและสถานที่ต่างๆ นอกจากนี้ในส่วนภูมิภาคและหน่วยงานในสังกัดยังได้ร่วมปลูกต้นไม้ภายในสำนักงาน สำนักงานละ1ต้นรวม 958 ต้น เพื่อร่วมสร้างพื้นที่สีเขียวให้มากขึ้นและกระตุ้นจิตสำนึกให้พนักงาน PEA เห็นประโยชน์และใส่ใจเกิดการดูแลรักษาต้นไม้มากขึ้น
กิจกรรม PEA 60 ปีปลูกต้นไม้ แบ่งปัน ลดโลกร้อน สนับสนุนสังคมสีเขียว นอกจากจะช่วยลดมลภาวะแล้ว ก็ยังทำให้อากาศบริสุทธิ์ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังเป็นการปลูกจิตสำนึกพนักงาน PEA ในฐานะคนไทยคนหนึ่ง ที่จะร่วมกันดูแลสังคมให้น่าอยู่ สร้างสมดุลระหว่างมนุษย์และธรรมชาติค่ะ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ทาง PEA News สำหรับวันนี้ดิฉันปจรีย์ สวนสินพงศ์ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ